มา
มึงนะอี
กูจักจะตบมึงหลายวันแล้ว มาเลยกูกลัวมึงแล้วเนี่ยจับเด็กๆเลยกูกลัวมากเลย ฮะจับผมกูเหรอ ฮะ มา
มึงนะ
จับจับจะตบมึงหลายวันแล้ว
เออมึงก็ด่าก็ด่า
นี่กูเฉยอ่ะไม่ใช่ว่ากูกลัวเลยนะ
เออ
เนี่ยมึงบอกว่าอีดีว่ากูเนี่ยมึงถามอีดีนี่อีดีบอกไม่ได้ว่าสักคำเดี๋ยวมาโนดเดี๋ยวแม่ไม่ด่า
กูไม่ได้พูดอะไรเลย
แม่ไม่ด่า
ถ้ามันเข้ามาเลยเข้าบ้านเนี่ย
อ่า มาเลยกูกลัวมันแล้วเนี่ย เด็กๆเลยกูกลัวมากเลยกูกลัวเหล่าหมาอย่างพวกมึงมาก
คนเป็นหมามึงก็เป็นหมาเหมือนกันละวะ
เนี่ยไหม
เอาก็บอกลูกมึงเงียบสิ
ฮะมึงจะเรียกไหม
ก็บอกลูกมึงเงียบสิ
ฮะ มึงจะเรียกกูไหม ไป
พอพอ
กูถาม
พอพอพอ
เอามึงจะเรียกไหม
เออ
ฮะเรียกไหม
พ่อมึงเอาไปเลยพ่อมึงเอาไปเลยพ่อมึงเอาไปเลย
เออ
เอามาดิ
เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอา มา เฮ้ยจับผมกูเลย
มึงมึงลงหัวกูเนี่ย
ไปไป เอาเอา เอาไป
ไม่จบเพียง
มาดิ
โทรบอกพี่ทีมาเลย
แม่โทรบอกว่าที มา มาดิมา มา มา ไอ้ได้
โอ้
มา
โอ้กูไม่รับเทวดาฟ้าดินนะกูไม่รับกูเอาไปให้มึงหมด
มา เออ ยกให้มึงเหมือนกัน
เออ เออกูไม่รับเพราะกูไม่เป็นอย่างนั้น
ควาย จะอยู่เนี่ยไปมึงไม่ถามกันล่ะ
เออ
แต่เริ่มต้นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาก็ อย่างที่ลูกสาวเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่า คนที่เข้ามาเก็บค่าส่วนกลางมันไปทักบ้านผิด
อ๋อ
เออก็เลยเป็นเรื่องเป็นราว ก็ไปด่าเขาทั้งด่าเขาไปประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ครับ
แล้วก็กลับมา กลับมาเขาก็จอดรถที่ที่หน้าบ้านเลยแล้วก็ทำอันนั้นนะก็เข้ามาทำร้ายร่างกายเรา เราก็ พยายามจะไม่ ตอบโต้
อืม
เออเราก็พูดดีๆแต่ว่าเขา ว่าเราเนี่ย สารพัดอ่ะที่ว่าพวกเราเนี่ยพูดกันไม่ได้อ่ะแต่เขาเนี่ยเขาด่าด่ามาหมด
มีความรู้สึกไง
ใจเย็นที่สุดนะครับคือไม่ไม่อยากจะมีเรื่อง
ครับ
เออเราพยายามเพราะว่าลูกเราก็ยังเล็ก ครอบครัวเราต้องทำมาหากินก็ต้องอยากจะ ขอขอความเป็นธรรมนะคือเราอยากไม่อยากจะตอบโต้เรื่องทำร้ายร่างกายอะไรพวกนี้
ให้มันไอ้นั่นเลยให้มันจบ
อยาก
ก็
ให้มัน
อยาก
คืออยากให้มันจบมันสิ้น
เออให้มันจบมันไม่จบ
จบก็ให้ให้จบ
ว่า
อืม
เรา
จบ
ผมขอโทษตั้งแต่วันแรก เออถ้าพวกผมผิดพลาดทั้งอะไรอะไรไป
ครับ
ก็เออผมก็ขอโทษต่อหน้าตำรวจเลย
ครับ
เออเช้ามาเขาไม่ไม่เป็นอย่างนั้นที่อยู่โรงพักมึงมึงขอโทษกูอย่างง้นอย่างนี้
แต่เขาไม่จบ
อืม
เออ ด่าเราสารพัด
อยากฝากถึงเขายังไงอ่ะ
โอ้ฝาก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  พูดไม่รู้เรื่องครับพูด
คือคุยกันไม่ได้แล้วเนาะ
พูดไม่คนคนนี้
ตอนนี้มีการแจ้งแจ้งความไว้ยังครับ
แจ้งแล้วครับ
แต่ก็ยังจัดการอะไรไม่ได้
ครับผมก็อยากจะให้ดำเนินการให้เป็นเป็นตัวอย่างเพราะว่า คนแบบนี้ไปอยู่ในที่สังคมไหนก็จะสร้างความความเดือดร้อน เพราะว่าตอนนี้ชีวิตทรัพย์สินมันยังไม่ถึง ถึงวันนั้นมาแล้วมันจะมีอะไรมันจะเกิดขึ้นอาจจะมีการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ
ครับ
พอดีวันนั้นเมื่อทำบุญบ้านกัน
อืม
พอทำเสร็จก็ออกไปล้างจานอะไรกันนะคะแล้วก็เจ๊ติ๋วเจ้าของบ้านก็เดินเอาของไปแจกนะคะเดินเอาของไปบ้านนั้นก็เหมือนว่าตรงข้ามบ้านเขาแล้วพอเขาเห็นเจ๊ติ๋วเขาก็ตะโกนด่าตะโกนด่าตามหลังมาเจ๊ติ๋วก็ไม่ได้ไอ้นี่อะไรก็เดินกลับเหมือนเดินรีบกลับเขาก็ไล่ตามหลังมาแล้วก็มาเหมือนว่าจะมาดึงตัวจะมากระชากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราก็นั่งอยู่กันตรงนั้นน่ะ
เขา เออจะมาตีนะ เออ
นั่งเหมือนนั่งล้างจานอะไรเสร็จก็นั่งกินอะไรอยู่ค่ะแป๊บหนึ่งออกมาอีก ด่าออกมาอีกกูอะไรเงี้ยกูไม่ได้กลัวกูไม่เคยกลัวอะไรประมาณเนี้ยค่ะเออไม่เคยกลัวอะไรเงี้ยไม่กลัวมึงอะไรเงี้ยสารพัดแล้วก็ด่าแล้วก็มาเนี่ยแหละก็ตะลุมแหละบอลกันแหละตรงนั้นน่ะดึงไงพี่ชายเขาก็พยายามจะห้ามอะไรเงี้ยแล้วก็ผู้ชายอีกสองสามคนก็มาห้ามนะ
โอ้ด่าเสียหายอ่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ไม่นี่ก็เอารองเท้าลูกเขาก็มาช่วยอีก
อืม
ช่วยกันห้าม
เออลูกลูกสาวไม่ลูกสาวมาช่วยลุมเลย
อ๋อ
มา
สาม
ช่วยแม่เขา
ช่วยแม่ใช่ลูกสาวมาช่วยแม่เอารองเท้าตี
อ่าสาม สามลุมหนึ่งตีตาไอ้คนนั้นมันชื่ออะไรก็ไม่รู้
อืมเอารองเท้าตีเอาอะไรเอออะไรนะไอ้
มันชื่ออะไรอ่ะ
ผู้ชายหนุ่มบ้านนั้น
อ๋
เออ
อืมเอารองเท้าตีลูกสาวช่วย
อ
อืม
ด้วยอืมก็เป็นการตะลุมบอลก็
กลายเป็นว่าเขามาช่วยลุม
เออลูกสาวมาช่วยแต่พ่อนะเหมือนว่าห้ามเลย
อืม
พ่อมาห้าม
พ่อเขาอะไรเงี้ยเออแต่ลูกสาวทั้งด่าทั้งช่วย
อืม